น่ารักมากแม่ทุกคน น่ารักมากเลยอยากได้อ่ะ โอ้ สวัสดีค่ะชมพบกับ pingpingclub นะคะทุกคนวันนี้นะคะพี่นะคะจะมา review Happy Cosmo นะคะทุกคนว้าว นี่นะคะคือแบบกล่องคือน่ารักมากๆเหมือนเป็นคนใส่ costume พวกแบบสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาอาจจะมีสัตว์เลี้ยงแถมมาด้วยนะ มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันก่อนเลยนะคะ มีทั้งหมด6กล่องนั่นเองนะคะ เราให้ทุกคนดู รูปคือน่ารักมากเดี๋ยวอธิบายกล่องก่อนนะป๊าตัดให้ก่อน คือมีตัว Secret ประมาณ2ตัวนะคะไม่มีทั้งคนทั้งสัตว์แล้วก็แบบมี Secret ประมาณ2ตัว ตัวแรกนะคะชื่อว่า Star นะคะตัวนี้ชื่อ Star ตัวนี้ชื่อ Star
Rocket Rico Shooting Star
ชื่อยาวมากแม่แล้วก็มี Boom Boom Planet แล้วก็มี
Galaxy
Galaxy แล้วก็มี Antis Rasco แล้วก็วันนี้น่ารัก Chocolate Coco Moon Rabbit Rasco นี่สีชมพู
อ๋อตัวนี้ Astronaut
Astronaut เรามาลองแกะกันเลยนะคะคือตรงหน้ากล่องเขาก็เป็นอย่างนี้นั่นเอง <coughs> ลงตะลงตรงแล้วก็เต้นระบง Oh my god กรีดมากแม่ทุกคนถุงสีสวยมากทุกคน เป็นสีเรนโบว์แล้วก็มีเขาคิดว่า Happy Cosmo โอ้ยน่ารักอันนี้เป็นลายถุงที่น่ารักที่สุดที่พี่เคยแกะมานะคะพี่จะแกะประมาณ2ถุงก่อนนะคะจะได้ให้บัวป้านค่ะ อ๋อคือเขาไม่ได้เป็นตัว Secret ไงเขาเป็นสีนี้หมดเลยแต่พูดเลยนะคะสวยจริงๆเป็นกาชาปองที่คล้ายๆกาชาปองนะคะแต่ไม่ใช่กาชาปองเหมือนคล้ายๆบัตบอมแต่คือสวยมากๆเรามาแกะกันเลยอย่าพูดมั่วซั่วไปเรื่อยนะคะ ได้ตัวแรกนะคะตัวแรกก็ได้ตัว Secret มาเลยนะคะ ใช่ไหมคะคะไม่ Secret ค่ะตัวนี้ชื่อว่า Milky Way Bunny Rasco เฮ้ยเนื้อสัมผัสน้องดีมากน่ารัก น่ารักมากแม่ทุกคนมองไม่เห็นปะ คนมองเห็นปะคะ นี่น้องหน้าตาอย่างนี้แล้วด้านหลังเขาก็จะแบบขาวๆใสๆมี เหมือนน้องเป็นคุดเกะแล้วเนาะถักผ้าอะไรเงี้ยน่ารักดี ตัวแรกนะคะตั้งบนกล่องนะคะ ข้างๆก่อน แต่พี่จะให้ทุกคนดูก่อนนะคะว่ามันคือตัวอะไร ได้ทุกคน อะไรไม่รู้ อุ๊ยตายแล้ว น่ารักมาก น่ารักมากเลยอยากได้อ่ะ น่ารัก พี่ได้ตัวน่ารักมาก ได้ตัวที่ชื่อว่า Karma Boom Boom Blueberry Planet
ว้าว
นี่ข้างหลังเป็นเขียนว่า Happy Cosmo นะคะ สวยมากๆน้องเป็นแบบกระจกที่น่ารักมาก แล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือน planet นะคะ โลก Earth Earthworm น่ารักจริงๆ วางไว้ตรงนี้กันนะคะ มานะคะกล่องต่อไปนะคะ เปิดทีเดียวไปเลยนะคะ เอ้ยเราลืมเช็คการ์ด เอ๊ะ เอ๊ะ ลูกกระจอยมันคืออะไรอะ
อาจจะเป็นฐานรองมั้งครับ
เออมันคือฐานรอง ฉลาดเนอะ เดี๋ยวพี่นะคะจะหยิบออกมาก่อนให้ทุกคนดูนะคะนี่ไม่น่าเป็นตัว secret เพราะเล็กมากๆ เอ๊ะ ได้แมวแน่เลยอ่ะ นี่ไงน้องแมวรัสโก้พี่จะตั้งชื่อมันว่ารัสโก้ สวยมากทุกคนตัวนี้เป็นแมวกับโลกนะคะ นี่เราโลกมีหน้ายิ้มด้วย ตัวนี้นะคะน้องชื่อว่า Greater Can Chick Su นะคะถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ นี่นะคะน้องเป็นสีแบบกาแล็กซี่ที่พี่ชอบแล้วเขาก็มีโลกมาให้ เราขอตั้งน้องเหมือนเดิมนะคะ เหลือเพียงแค่3กล่องสุดท้าย จะได้ตัว secret ไหม ถ้าได้จะซื้อร้าน จะซื้ออันนี้เยอะๆ โอ้ น่ารัก น่ารักอ่ะ ชื่อว่า Astronaut Rasco นะคะ เอ้ยไม่ใช่ Rasco นั่นแหละ สวยมากๆ คือน้องเขียนรายละเอียดดี แล้วคือแบบสีสวยมากๆ ข้างหน้ามันแบบรูปพระอาทิตย์ เขาไม่ได้ให้เป็นแบบตั้งอย่างนั้นมา เขาให้เป็นแบบ stand มานะคะ สองกล่องสุดท้ายครับพี่น้องประชาชนคนปล้นโลก อุ้ยทำไมกล่องนี้ดูแบบอัดๆแน่นๆจังเลยอ่ะ เฮ้ยกล่องนี้อัดๆแน่นๆทุกคนแน่นมาก น่าจะเป็นตัว rocket เลยเนาะ พี่ขอดูก่อนนะ น่ารักอันนี้มันชื่อว่า Rocket Rascal Honey Star นี่น่ารักมากแล้วเขาก็มี star อยู่ข้างล่างจริงๆด้วยน่ารัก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 กดสุดท้ายจะเป็น Secret ไหม Secret สักตัวก็ได้เถอะมันก็เป็นน้องโพนี่สีชมพูแน่เลย นี่ไง นั่นไง นั่นไง แม้ว่าจะไม่ใช่ตัว Secret แต่ว่าเนื้อสัมผัสน้องเป็นแบบนุ่มๆ คุณเห็นปะเนื้อสัมผัสน้องจะไม่เหมือนตัวอื่นอะเห็นไหม ตัวอื่นมันจะแบบวิบวับแวววาวอะแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบขนปุยๆทุกคนน่ารักจริงๆ ซื้อได้เลยนะคะ ที่ร้าน AKB Toy Store บอกก่อนนะคะเพราะว่าสวยเลิศเชิดปังนะคะแล้วก็มีกระต่ายข้างๆ เหมือนเจ้า Rocket เลยนะคะพูดเลยตัวนี้น่ารักแบบนุ่มๆๆนี่หางนะคะ เป็นเจ้าน้องหัวใจ ก็เขาเป็นอย่างนี้เลยนะคะอ่ะให้ลองจับ ทุกคนคะเดี๋ยว พี่นะคะจะไปเรียงตัวมานะคะ เจอกันค่ะ ทุกคนคะพี่จัดตัวเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนซูมเข้ามาเลยวู้ฮู้น่ารักมากๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวแรกนะคะ เป็นเหมือนน้อง Rocket นะคะ น้อง Galaxy Canchur Galaxy Canchur เขามากับโลกนะคะ ขอโทษค่ะตัวต่อไปที่ล้มมาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะน้องเป็นน้องหมา ถ้าน้องหมาทุกคนคิดว่าเขาจะชื่ออะไร เขาต้องชื่อว่า Coma Boom Boom Blueberry Planet นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ขอเป็นตัวกระต่ายนี้นะคะ กระต่ายนี้นะคะ เขาขึ้นชื่อว่าเป็นเด็กที่น่ารักมากๆ เขาชื่อว่า Hunter Coco Mood Rabbit Rascal นะคะ ตัวต่อไปเป็นตัวนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆ น้องผิวดีด้วย ตัวนี้นะคะชื่อ Milky Way Planet Rascal นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ น้องชื่อว่า
Astronauts.
Astronaut นะคะ Rascal นะคะ ก็พูดเลยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน AKB Toy Store ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนช่วยกดไลค์เยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่นะคะ ขอสักคนละ1ไลค์นะคะ ขอให้ถึง 1,000 subscribe นะคะ แล้วก็ 1,000 กดไลค์นะคะ หรือถึง1แสนก็ได้ค่ะบ๊ายบาย.